ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่ 28 แวมไพร์สายเลือดแท้ ผมเพิ่งเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยแต่มันก็วุ่นวายมาก สัปดาห์แรกกำลังจะสิ้นสุดลงและชั้นเรียนก็จะเริ่มในไม่ช้า แม้ว่าจะมีหลายสิ่งที่ผมต้องทำรอบๆ มหาวิทยาลัย แต่ผมก็ยังจัดการแปลอีกบทหนึ่งจนเสร็จ ผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันนะครับ วีเดล็อกอินกลับเข้ามาและนั่งลงข้างๆ อันเวนตอนอย่างเงียบๆ แม้แต่ NPC ก็ต้องแสดงท่าทางบางอย่างเพื่อเพิ่มเลเวลและทักษะของพวกเขา เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อันที่จริง ประตู teleport มีตัวเลือกพิเศษมากมาย และเนื่องจากถ้ำเป็นจุดเริ่มต้นมันจึงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยและได้รับการปกป้องจากมอนสเตอร์อย่างสมบูรณ์ อันเวนตอนตื่นขึ้นและตามพีเดที่พยายามแอบออกจากถ้ำ เจ้าจะไปไหน ลาดตระเวน รอข้าอยู่ที่นี่ ครับข้าจะรอท่านอยู่ที่นี่ อันเวนตอนนั่งลงในถ้ำอีกครั้ง วีได้ออกจากถ้ำเพียงลำพัง เมื่อรู้ว่าอันเวนตอนปลอดภัย วีเดก็เริ่มเดินออกจากถ้ำ การเดินไปมาในที่แห่งนี้เหมือนกับการเดินอยู่บนน้ำแข็งบางๆ มอนสเตอร์ เขาอยู่ห่างจากถ้ำมากพอแล้ว ปราสาทดำขนาดใหญ่และหมู่บ้านหายลับไปจากสายตา มีบางสิ่งที่เขาพลาดไปในช่วงกลางวัน ภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะและหมู่บ้านนั้นปลอดภัย ไม่มีมอนสเตอร์ มีมอนสเตอร์อยู่เป็นกลุ่มน้อยมาก แต่มอนสเตอร์ควรจะปรากฏตัวใกล้แม่น้ำ วีเดค่อยๆ ลงจากภูเขากลางทุ่งนาไกลๆ มีฝูงหมาป่าดำอยู่กลุ่มหนึ่ง ยังไม่ถึงเวลาที่จะต่อสู้กับพวกมัน เขาลดตัวลงคลานสี่ขาและเริ่มซุ่มซ่อนตัว บางครั้งก็หลบอยู่หลังโขดหินสักพัก และในที่สุดก็กลับไปยังหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เคยมีร้านค้าพร้อมเจ้าของร้านใจดี ตอนนี้กลายเป็นบ้านทรงตรง หมู่บ้านถูกทิ้งร้างและพังทลาย ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหาเสบียงเพิ่มเติม นั่นคือความแตกต่างพื้นฐานในการมายังจังหวัดโมราตาควรซื้อส่วนผสมอาหารและสมุนไพรให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้และเก็บไว้ที่จุดเริ่มต้นการมีเสบียงเหลือเฟือย่อมดีกว่าการมีไม่เพียงพอ แต่วีเดนไม่สามารถเสี่ยงอันตรายในการค้นหาไปทั่วเมืองได้ ความหนาวเย็นแทรกซึมลึกเข้าไปในผิวหนังของเจ้า ความสามารถทางกายภาพลดลง 14% การสวมเกราะไม่มีผลเพิ่มเติม สามารถใช้ไฟเพื่อต่อสู้กับความหนาวเย็นได้ แต่ไฟก็มีควัน มันไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายที่จะก่อไฟ วีเธอตัดสินใจที่จะใช้เวลาอีกเล็กน้อยในการลาดตระเวนอย่างระมัดระวัง เนื่องจากความหนาวเย็น แวมไพร์สองสามตัวเดินผ่านไป พาแวมไพร์สายเลือดแท้ หลังจากนั้นไม่นาน กลุ่มแวมไพร์ก็จากไป และหนึ่งในนั้นก็เดินหลงทางไปคนเดียว แวมไพร์ปรากฏตัวขึ้น ใบหน้าซีดและเสื้อคลุมสีดำห้อยลงมาตามร่างกายของพวกเขา พวกเขาสวมเครื่องประดับและมีแหวนอยู่ที่นิ้ว พร วีดิเงียบๆใช้แหวนแห่งนักบวชชั้นสูงที่เขาสวมอยู่เพื่ออวยพรตัวเอง แสงสว่างปกคลุมและเปล่งออกมาจากร่างกายของเขา พรแห่งนักบวชชั้นสูงถูกใช้แล้ว เป็นเวลา 20 นาทีความสามารถทางกายภาพจะเพิ่มขึ้น เขาตรวจสอบหน้าต่างข้อมูลของเขาและผลลัพธ์ก็น่าประหลาดใจพลังความคล่องแคล่ว ความอดทน ความแข็งแกร่ง และพลังชีวิตเพิ่มขึ้นถึง 150%อย่างน่าทึ่ง พลังชีวิตและมานาสูงสุดเพิ่มขึ้น 30%ทำให้เขามีพลังชีวิต 7,200 และมานา 6,200 อย่างมหาศาล วีดีลงทุน stat ส่วนใหญ่ที่เขาได้รับจากการอัปเกรดไปที่ความคล่องแคล่วหรือพลังเขาแทบไม่ได้เพิ่มค่าสติปัญญาหรือความอดทนเลย เขาสามารถเพิ่มค่าจิตวิญญาณผ่านการต่อสู้แทนที่จะเป็นความอดทน ซึ่งทำหน้าที่เป็นส่วนเสริม เยี่ยมไปเลย อย่างไรก็ตาม ไอเทมสุดวิเศษนี้สามารถใช้ได้เพียง 20 นาทีเท่านั้น ผ้าพันแผลเย็น การเพิ่มขึ้นของพลังชีวิตและมานาสูงสุดนั้นไม่มีอะไรเลย เมื่อใช้ร่วมกับทักษะผ้าพันแผล ค่าพลังชีวิตสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะผ้าพันแผลเย็นของเขาพัฒนาไปถึงระดับกลางแล้ว คุณภาพของผ้าพันแผลรวมกับทักษะระดับสูงสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้อย่างรวดเร็ว อัตราการฟื้นฟูมานาของเขาเพิ่มขึ้น 10%เนื่องมาจากผลของแหวนทั้ง7วงที่มือของเขา อย่างไรก็ตาม มันยังขาดอยู่เล็กน้อยสำหรับเขาที่จะพร้อม ถึงเวลากินแล้ว วีเดหลับตาลงและกินอาหาร อาหารนกราชันแห่งวัน อาหารที่สร้างจากไข่ของพาจอยทนจกซู พลังชีวิตและมานาเพิ่มขึ้นอีก 500 แต่เขายังไม่พร้อมที่จะต่อสู้ วีถือดาบและเปิดใช้งานทักษะติดตัว พรศักดิ์สิทธิ์ บับที่นักบวชศักดิ์สิทธิ์ใช้ มันเป็นทักษะที่สูงกว่าหนึ่งระดับ ร่างกายของวีถูกปกคลุมด้วยแสงอ่อนโยน ด้วยคุณภาพของทักษะที่เหนือกว่า พลังป้องกันของเขาเพิ่มขึ้น 40%ในเวลานี้ แวมไพร์ได้หายตัวไปแล้ว จากนั้นแวมไพร์ที่ซ่อนอยู่หลังกำแพงบ้านก็กำลังมุ่งหน้ามาทางวีด ที่นี้เองสินะที่มาของความรู้สึกไม่ดีที่ฉันรู้สึก ดูเหมือนจากคำพูดของแวมไพร์ว่ามันถูกดึงดูดโดยพรศักดิ์สิทธิ์ ใบมีดสลัก วีตประหลาดใจที่แวมไพร์เข้าใกล้เขาอย่างกระทันหัน เขาวิ่งออกจากบ้านและรีบใช้ทักษะ ศัตรูเป็นมนุษย์ แวมไพร์ใช้ท่อนแขนที่แข็งแกร่งของมันป้องกันดาบของวีดอย่างไรก็ตาม ความเสียหายอันน่าสะพรึงกลัวของใบมีดสลักทะลุการป้องกันของศัตรู ไม่ว่าระดับของศัตรูจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายหรืออะไรก็ตาม มันแทบไม่มีความแตกต่างกับใบมีดสลักความเสียหายเกือบจะเท่ากันกับมอนสเตอร์ ที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งเช่นแวมไพร์ คอยา พลังชีวิตของแวมไพร์ลดลงเมื่อถูกโจมตี อย่างไรก็ตาม อย่างที่คาดไว้ มันไม่ขยับเขยื้อนจากการโจมตีระดับสูงเช่นนั้น มันทนทานราวกับถูกยุงกัด ฉันจะดูดเลือดแก มนุษย์ แวมไพร์ยื่นมือตรงมาที่เขา เขาถูกโจมตีอย่างง่าย และโง่เขลาเช่นนั้น และมีรูสองรูเจาะเข้าไปที่ด้านข้างของลำคอ มันต้องเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าพอใจ วีเดอคว้าและจับหน้าอกของแวมไพร์ขณะที่เขาล้มลงและกลิ้งไปด้านข้าง เขากระแทกพื้นหิมะด้วยร่างของแวมไพร์ เอาละ ความเสียหายสูงกว่าที่ฉันคาดไว้ แต่จากนี้ไป มันจะลดลงอย่างมาก เช่นเดียวกับการต่อสู้กับอัศวินแห่งความตายที่แตกต่างจากคนอื่นๆ จุดประสงค์ในตอนนี้ คือการพัฒนาประสบการณ์การต่อสู้ที่ทักษะและ stat เธอไม่สามารถให้ได้ ปิดหน้าต่าง stat ที่แสดงพลังชีวิตและมานาของเขา เขาสังเกตศัตรูด้วยสายตาและรู้สึกถึงสภาพร่างกายของเขา เขามุ่งความสนใจไปที่ศัตรูของเขา ตอนนี้เขาเรียบง่ายกว่าเมื่อเทียบกับสมัยอยู่ในทวีปแห่งเวทมนต์มาก เขาไม่รู้เรื่องเกมมากนัก เขาไม่มีแม้แต่แผนที่ให้จดจำ เมื่อเขาเจอมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่ง เขาก็แค่ต่อสู้กับมันเพื่อคลายเครียด มันเป็นความสุขที่ได้พบศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย เขาไม่ต้องการคำแนะนำจากคนอื่น แต่ต้องการประสบการณ์โดยตรงและแก้ไขด้วยตัวเอง ต้องทนทุกข์ทรมานกับกระบวนการลองผิดลองถูกที่น่าหงุดหงิด ตายบ่อยกว่าคนอื่นๆมาก ถึงกระนั้นวีเดก็ยังเก่งที่สุด มันเป็นความท้าทายอย่างต่อเนื่องที่จะเป็นคนที่สร้างเส้นทางของตัวเองอยู่เสมอ เขาเดินในเส้นทางที่คนอื่นมักจะไม่เลือกและออกล่า การสนุกกับการต่อสู้ง่ายกว่าเมื่อก่อน แทนที่การต่อสู้จะเป็นเพียงการคลิกเมาส์และคีย์บอร์ด เขากลับสนุกกับการต่อสู้จริงๆ เขาปฏิเสธแรงกดดันจากอาชีพของเขาไม่ได้ ยิ่งทักษะสะสมมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องสูญเสียมากขึ้นเท่านั้น ทุกครั้งที่ความตายมาเยือน ก็มักจะมีความกลัวว่าเลเวลและความชำนาญของทักษะจะลดลงมากแค่ไหน เมื่อคุณต่อสู้กับมอนสเตอร์ การมีความคิดเช่นนี้จะเพิ่มความตึงเครียด พวกเขาไม่ได้รับอะไรมากนักจากการต่อสู้เอง การต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง การเคลียร์ quest ความสนุกของเกมคืออาชีพที่เขาสนุกกับมันอย่างแท้จริง คูวาว่าใบหน้าของแวมไพร์บิดเบี้ยวอย่างกระทันหัน ตั้งแต่นั้นมา มันก็เริ่มโจมตีแรงขึ้นและเร็วขึ้น โจมตีต่อเนื่อง7ครั้ง วีแสดงทักษะของเขาในเวลาที่เหมาะสม เขาคิดโดยธรรมชาติว่าจะใช้ทักษะใดในเวลาที่เหมาะสม โอกาสที่เจ้าจะหนีไปนั้นน้อยมาก วีดือใช้ใบมีดสลักรอบตัวแวมไพร์ เรียกค้างคาว แวมไพร์ไม่หลบการโจมตีและเปิดมือออกกว้าง ฝูงค้างคาวแวมไพร์สีดำถูกเรียกออกมาฆ่ามันค้างคาวแวมไพร์ที่ถูกเรียกออกมากระพือปีกบินขึ้นไปในอากาศ จากนั้นพวกมันก็ลงมาเกาะวีดือและดูดเลือดของเขา มอนสเตอร์ชั้นสูง แวมไพร์ พวกมันสามารถใช้เวทมนต์ได้ โล่พลังรักษา แวมไพร์ที่บาดเจ็บเสริมความสามารถในการฟื้นฟูของมันเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิต การโจมตีแวมไพร์หลังจากที่มันฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วจะเป็นการสูญเปล่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับท่อนแขนของมันได้รับการรักษาแล้ว ให้ตายสิ วีดือใช้ดาบโจมตีค้างคาว ค้างคาวแวมไพร์ดูดเลือดเกาะติดเขาในระหว่างการต่อสู้ วูบแวมไพร์พุ่งเข้าใส่วีเดด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เนื่องจากมันเป็นทักษะที่ใช้มานาจำนวนมาก เขาจึงไม่สามารถใช้มันต่อไปในการต่อสู้ได้ เมื่อไม่มีมานาที่จะเสริมพลังดาบของเขา เขาก็ไม่สามารถโจมตีแวมไพร์ให้ถึงแก่ชีวิตได้ โชคดีที่เวทมนต์รักษาของมันไม่ได้ฟื้นฟูทุกสิ่ง แวมไพร์ไม่มีมานาพอที่จะรักษาอีกต่อไป ได้ผล มานาหมดแล้ว ในที่สุดแวมไพร์ก็เริ่มเสียเลือด ใบหน้าซีดของมันยิ่งขาวซีดจากความเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงขณะที่มันค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้า อย่างไรก็ตาม ข้อความก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอของวีด ดอกจัน ผลของพรได้หมดลงแล้ว พลังของเขากำลังลดลงอย่างรวดเร็ว ดาบหนักขึ้นและการเคลื่อนไหวของเขาก็เชื่องช้าลง ดอกจัน ผลของพรศักดิ์สิทธิ์ได้หมดลงแล้ว ดอกจัน เจ้ารู้สึกหนาว ความสามารถทางกายภาพลดลง 20% ประสิทธิภาพของทักษะลดลง 10% ความหนาวเย็นอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ พลังชีวิตและมานาสูงสุดลดลง พลังป้องกันของเขาลดลงเนื่องจากค้างคาวแวมไพร์ดูดพลังชีวิตของเขาอย่างต่อเนื่องเมื่อเลือดไหลมากขึ้น พลังชีวิตของเขาก็ลดลงอย่างรวดเร็วและความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาก็ลดลง มนุษย์ ในที่สุดแวมไพร์ก็จับวีได้ พลังชีวิตปัจจุบันของแวมไพร์เหลือน้อยกว่า 10% แวมไพร์พยายามดูดเลือดของเขาด้วยการโขกศีรษะอย่างแรง แต่วิทกล่าวว่า มันยังไม่จบแค่นี้หรอก แวมไพร์อดหัวเราะไม่ได้เมื่อมองไปที่วีดแวมไพร์แทบจะไม่มีชีวิตอยู่ มานาของมันหมดเกลี้ยง แต่วีดอยู่ในสภาพที่แย่กว่ามาก เขาไม่สามารถหยุดเลือดที่ไหลออกจากบาดแผลได้ เขาหลับตาลง ความตาย เขาออกจากเกม อีฮยอนก้าวออกจากแคปซูลและกำหมัดแน่น เขาได้สัมผัสกับการต่อสู้กับแวมไพร์ มอนสเตอร์ระดับ 270 เป็นอย่างไร แข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก เขาใช้ดาบรวมทั้งพรและพรศักดิ์สิทธิ์อุปกรณ์แตกต่างจากอาวุธราคาถูกที่เขาได้รับจากอัศวินแห่งความตายอย่างมาก นั่นแสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นของมอนสเตอร์ระดับสูงอย่างเต็มรูปแบบ แต่เขามีความรู้สึกอย่างแน่นอนว่ามันไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถเอาชนะได้ อีฮยอนกำหมัดและตะโกน แวมไพร์สายเลือดแท้ฆ่าพวกมันให้หมด เพนไอรีน โรมูนาและซูกาต้องสอนพ่อแม่ของพวกเขาเกี่ยวกับเกมในป้อมปราการแห่งเซราบูพ่อแม่ของพวกเขาออกไปทำ quest dungeon จากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจติดต่อวีด เฮวิดนายรู้เรื่องคนที่นายบอกว่าเพิ่งเข้ามาเล่นเกมเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหม ฉันควรแวะไปทักทายหน่อย ทำไมจะไม่ล่ะ ตอนนี้ฉันช่วยพวกเขาไม่ได้จริงๆ มันคงจะดีเท่าเธอช่วยพวกเขาได้ แน่นอนค่ะ ในเมื่อพวกเขาเป็นเพื่อนและคนรู้จักของวีดใช่น่าประทับใจที่พวกเขาอยู่ในสัปดาห์ที่สองของการเหวี่ยงดาบไม้ที่ศูนย์ฝึกแล้ว เพและซูกายิ้มอย่างเอ็นดูเมื่อนึกถึงวีดที่แข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจ ต่อสู้กับมอนสเตอร์นับพัน แม้ว่าเขาจะเป็นช่างแกะสลัก แต่ก็ไม่มีใครที่มีทักษะการใช้ดาบแข็งแกร่งเท่าเขาพวกเขาประหลาดใจและแทบไม่อยากเชื่อว่า เขาต่อสู้กับมอนสเตอร์ด้วยทักษะการใช้ดาบที่ชาญฉลาดเช่นนั้น นั่นคือความคาดหวังของพวกเขาที่มีต่อคนรู้จักของวีดเมื่อไม่นานมานี้พวกเรายังเป็นมือใหม่ แต่ตอนนี้พวกเราเข้าใจเกมอย่างยอดเยี่ยมแล้ว นั่นก็เพราะวีดเก่งที่สุดนะสิ เมื่อพวกเขาไปที่ศูนย์ฝึก ก็มีผู้คนจำนวนมาก เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรอ มองไปทางนั้นสิ และจะประหลาดใจ เพและเพื่อนๆ มองไปยังทิศทางที่พวกเขากำลังชี้ และพวกเขาเห็นวงกลมขนาดใหญ่ ผู้คนกว่า 500 คนกำลังวิ่งดาบไม้ไปยังหุ่นไล่กา 1 2 3 พวกเขากำลังตะโกนและนับ ผู้คน 500 คนกำลังใช้ดาบไม้และโจมตีหุ่นไล่กาพร้อมกันด้วยจังหวะที่แม่นยำ ร่างกายของพวกเขาทุกคนเคลื่อนไหวด้วยความเร็วและท่าทางเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้เพนประหลาดใจมากที่สุดคือแววตาของพวกเขา บรรยากาศหนักอึ้งอะไรอย่างนี้ เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งในแววตาของพวกเขา มันกดดันหัวใจของเขาอย่างมาก บรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะแรงขึ้นประมาณ 1-2 เท่าเนื่องจากมันมาจากผู้คน 500 คนพร้อมกันจากทั่วทั้งห้อง ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงมีคนมารวมตัวกันมากมายที่นี่ มันราวกับว่าสิ่งนี้ให้เป็นเรื่องปกติไปแล้วรอบๆ ศูนย์ฝึก คืออะไรนะ เขาน้ำตาคลอเบ้าด้วยความกระวนกระวายใจ ดูเหมือนว่าคนรู้จักของวิชมีคนน่ากลัวปะปนอยู่ด้วย ไม่เป็นไรหรอก เลเวนยังไม่สูงพอ แต่พวกเรายังออกไปไม่ได้ก็เลยต้องทำต่อไป ในที่สุดเพนก็รวบรวมความกล้าและถาม มีใครรู้จักวีตบ้างไหม เมื่อเขาพูดเช่นนั้น ผู้ชาย 500 คนก็หันมามองเขา กึก หน้าอกของเพนเริ่มเต้นเร็วขึ้นด้วยความกลัว แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็กลับไปใช้ดาบไม้ตีหุ่นไล่กาต่อ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่ฉันจะทำทุกวิธีทางเพื่อช่วย พวกเรามาที่นี้เพื่อช่วยพวกนาย ไม่ต้องกังวลหรอก เข้ามาสิ ชะงัก ดาบไม้หยุดลงก่อนถึงหุ่นไล่กา เกือบพร้อมกันผู้คน500 คนก็วิ่งเข้ามาหาพวกเขา พวกเขาทรุดตัวลงคุกเข่าและร้องไห้ต่อเพน ได้โปรด ได้โปรดขนมปังบาเล่ ได้โปรดเลี้ยงข้าวพวกเราด้วย หลังจากเวลาจริงผ่านไป1 วัน วีเตก็เชื่อมต่อกลับเข้าไปหน้าประตูเทเลพอร์ต ความชำนาญ ลดลงไปนิดหน่อย ทักษะต่างๆลดลง 5-7% ความชำนาญการแกะสลักลดลง 7% การทำอาหารลดลง 6% ทักษะอื่นๆ เช่นงานฝีมือ ความชำนาญดาบ และการซ่อมแซมลดลง 5% โชคดีที่ไอเทมที่ drop เมื่อเขาตายมีเพียงอาวุธทองคำ2-3 ชิ้นเท่านั้น ฉันยังไม่พร้อมสำหรับแวมไพร์สายเลือดแท้ วีเริ่มซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียหายอีกครั้ง ซ่อมแซม หลังจากที่เขาทำลายไอเทมทั้งหมดในช่องเก็บของ เขาก็สามารถบรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้ ทักษะซ่อมแซมถึงเลเวล10และเปลี่ยนเป็นทักษะซ่อมแซมระดับกลางแล้ว ความสามารถในการซ่อมแซมดีขึ้นตามระดับทักษะ ตอนนี้สามารถฟื้นฟูความทนทานสูงสุดของอุปกรณ์ด้วยการซ่อมแซมที่สมบูรณ์ได้แล้ว ตอนนี้สามารถเรียนรู้ทักษะช่างตีเหล็กได้แล้ว ในที่สุด วีที่ซ่อมแซมอุปกรณ์ของเขา อุปกรณ์ปัจจุบันของเขามีความทนทานต่ำมาก และเขาไม่มีเงินพอสำหรับอุปกรณ์ใหม่ ผ้าคลุมที่บิดเบี้ยวกลับมาเงางาม เกราะที่บุบก็เรียบเนียน ส่วนที่แตกและเป็นสนิมก็กลับคืนสู่เหล็กดำ เอาละ ถึงเวลาเริ่มแล้ว เมื่อวีเตอร์พยายามออกจากถ้ำ ตันเวนตอนก็เข้ามาหาเขา ข้าจะช่วยต่อสู้กับแวมไพร์ ยังก่อน ยังมีขั้นตอนการเตรียมการอีกหนึ่งอย่าง ตกลง วีได้ออกไปสำรวจจังหวัดโมราตาเพียงลำพัง ตรวจสอบบริเวณต่างๆ เพื่อดูว่ามอนสเตอร์ซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ผลการค้นหาของเขามีมากมาย มีมอนสเตอร์จำนวนมากพอสมควรในจังหวัดโมราตา อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านและปราสาทดำขนาดใหญ่มีหมาป่าดำจำนวนมาก พวกมันเป็นมอนสเตอร์เลเวล 170 แต่หมาป่าหลายตัวมักจะเดินเตร่ๆคนเดียวแทนที่จะเป็นกลุ่ม ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด มีหมาป่ามากกว่า 100 ตัวพร้อมกัน แม้ว่ามันจะอันตรายแต่พีเตก็สามารถกู้คืนประสบการณ์ที่สูญเสียไปได้ด้วยการกวาดล้างหมาป่า โดยใช้พรแห่งดาบและพรแห่งนักบวชชั้นสูงจนถึงเลเวล 182 นี่เป็นแรงล่าที่ดีพอสมควร การล่ามักจะทำในบริเวณโดยรอบเมืองหรือหมู่บ้านใกล้เคียงเหตุผลก็คือ มอนสเตอร์กระจายตัวอย่างสม่ำเสมอและง่ายต่อการช่วยเหลือสมาชิกในปาร์ตี้ อย่างไรก็ตาม วีเทเดินเตร็ดเตร่ล่าสัตว์ในสถานที่ที่มีมอนสเตอร์จำนวนมากเพียงลำพัง หลังจากที่เขาวิเคราะห์พื้นที่โดยรอบและมอนสเตอร์แล้ว วีเทก็ไปสภาอันเวนก่อนมา รักษาข้า ครับ วีเทอาบไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ รักษาบาดแผลของเขา ไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าพันแผล สมกับเป็นอันเวนปอนผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นปกคนต่อไปที่มีเลเวลสูงถึง 320 อย่างไรก็ตาม NPC เช่นนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ตาย การตายของอันเวนปอนหมายถึงจุดจบ หากผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นปกคนต่อไปตายระหว่างทำ quest เขาก็จะล้มเหลวใน quest และความสัมพันธ์กับโบสถ์แห่งเฟเรียจะลดลงอย่างมาก ลองคิดดูว่ามันเหมือนกับสิ่งที่ไม่สามารถนำไปไหนมาไหนได้ง่ายๆแต่ ใช้เวทมนต์ป้องกัน ครับ ทำให้พลังของกองกำลังชั่วร้ายที่พยายามทำร้ายเขาลดลง พรศักดิ์สิทธิ์ เพิ่มพลังให้ข้า โปรดเพิ่มพลังให้เขาต่อสู้กับความชั่วร้ายและคนเลวร้ายอวยพร อันเวนตอนเป็น NPC ที่ดีที่สุดที่วีเดเคยเจอมาจนถึงตอนนี้ ไม่ใช่แค่เลเวลที่สูงกว่า แต่เขายังมีบุคลิกที่ดีอีกด้วย ทำไมการที่ผู้ใช้คุยกับ NPC เพื่อรับ quest ถึงมีประโยชน์ ตัวมันเองก็เป็นปัญหาแล้ว เพราะนักปราชญ์จะหลอกลวงผู้ใช้ แต่อันเวนตอนดูแลงานของเขาและไม่ดื้อรั้น มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา NPC ที่ไร้เดียงสาและซื่อ วีได้ลากอันเวนตอนไปมาทั่วโมราตาเพื่อล่าสัตว์ นั่นคือจุดประสงค์เดิมของการพาเขามา ท่าน level up แล้ว มอนสเตอร์จำนวนมากถูกสังหาร ด้วยความช่วยเหลือของอันเวนปนวีเดก็สามารถ level up ถึงเลเวล 200 ได้อย่างรวดเร็ว ในที่สุด ในอาร์โลกเลเวล 200 เป็นหนึ่งในจุดตรวจสอบของเกม เซิร์ฟเวอร์เปิดมานานกว่า1ปี4เดือนแล้ว เลเวลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเลเวล 100 คลาสสายการค้าและการผลิตอยู่ในระดับเฉลี่ย แต่ผู้ที่ต่ำกว่าเลเวล 100 มักถูกมองว่าเป็นพวกมือใหม่ แต่ในอาร์โลกมีบัญชีเลเวลต่ำจำนวนมากอย่างท่วมท้น นั่นเป็นเพราะผู้เล่นใหม่จากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามา แต่ละหมู่บ้านเต็มไปด้วยนักผจญภัยมือใหม่ที่ใฝ่ฝันที่จะได้เห็นโลก การมีเลเวลเกิน 130 ถือว่าได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งถึงจุดนั้น หลายคนเข้าร่วมกิลด์และเริ่มเยี่ยมชมเมืองและหมู่บ้านอื่นๆ พวกกวีและคลาสที่คล้ายกันเริ่มเดินทางไปมาเมื่อเลเวลประมาณ 50 แต่คลาสส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ล่าสัตว์สำหรับเลเวลของตน ตัวละครที่มีเลเวลเกิน 150 ค่อนข้างมีชื่อเสียง และผู้ที่มีเลเวลเกิน 200 ก็สูงขึ้นไปอีกขั้น การเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สอง คลาสต่างๆ เช่นอัศวินและนักธนูสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ตามความชอบของตน พ่อมดนักบวชนักรบโจรและพ่อค้าบางประเภทก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เช่นกัน ทักษะใหม่พร้อมใช้งานแล้ว ขอบเขตของทักษะที่พวกเขาสามารถเรียนรู้ได้กว้างขึ้นอย่างมาก และทักษะอื่นๆ ก็ได้รับการปรับปรุงโดยอัตโนมัติ ด้วยเหตุนี้เลเวล 200 จึงถูกเรียกว่าจุดตรวจสอบ ในอาร์โลผู้ใช้ที่เลเวลสูงกว่าค่าเฉลี่ยมีน้อยกว่า 20%ของผู้ใช้ทั้งหมด ด้วยความแข็งแกร่งที่หลอกลวงและคลาสสายการผลิตของวีดทำให้ยากที่จะเปรียบเทียบกับตัวละครอื่นๆ วีสงสัยว่าเขาจะมีการเปลี่ยนอาชีพครั้งที่สองหรือไม่ เมื่อวี level up ชุดอุปกรณ์ทั้งหมดของเขาก็เปลี่ยนไป บนศีรษะของเขามีหมวกกันเวทมนต์ของแวนฮอก และเขายังสวมถุงมือสลักลายกุหลาบบนมือด้วย ด้วยเกราะวีซึ่งแต่งตัวเป็นอัศวินแห่งความตายสีดำแล้ว อย่างไรก็ตาม เขาใส่ถุงมือสีขาวกับชุดอัศวินดำของเขา มันไม่ใช่ชุดที่เข้ากันได้ดี แต่สำคัญสำหรับเขามากกว่าความคิดเห็นของคนอื่น อันเวนบอลตามข้ามาอย่างช้าๆ ครับ วีดีและอันเวนบอลมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านหน้าปราสาทดำขนาดใหญ่ แวมไพร์ซุ่มซ่อนอยู่แถวนั้น การหาพวกมันไม่ใช่เรื่องยาก ภายในหมู่บ้าน แวมไพร์กว่า 300 ตัวเดินเตร็ดเตร่หาเลือด และพวกเขาสามารถหาพวกมันได้ง่ายๆ วีจุดให้แวมไพร์ตัวหนึ่งเดินลงออกมาจากกลุ่ม จากนั้นในขณะนั้นเขาก็จะปรากฏตัวและเริ่มโจมตี ใบมีดสลัก น่าประหลาดใจที่แวมไพร์สามารถป้องกันดาบแสงที่พร่ามัวได้อย่างง่ายดายด้วยท่อนแขนของมัน จากนั้นมันก็เผยเขี้ยวให้วีเห็นและพูดว่า แกอีกแล้วเหรอ บังเอิญมันเป็นแวมไพร์ตัวเดียวกับที่วีเคยถูกฆ่าเมื่อครั้งที่แล้ว มันเป็นคนเดิม ในที่เดิม และวีเดกำลังรอซุ่มโจมตี เยี่ยมไปเลย วีดเริ่มโจมตีด้วยใบมีดสลักของเขา เขาเหวี่ยงดาบที่สองประกายไปรอบร่างของแวมไพร์ ฉันเดาว่าวิญญาณของมันไม่ตายแต่มันก็กลับมาขยาหัก แวมไพร์เริ่มโจมตีขณะที่รักษาร่างกายไปด้วย วีดียังคงต่อสู้ต่อไปอย่างยาวนานมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาต้อง สร้างความเสียหายมากพอที่จะฆ่ามันได้หลายครั้ง ทักษะของแวมไพร์ใช้มานาจำนวนมาก แต่มันมีเลเวลเกิน 270 แล้ว ลักษณะเด่นของเผ่าแวมไพร์คือเวทมนต์ดำ การแปลงร่าง และความหลงใหลในสตรี รวมทั้งคลาสที่มีพลังชีวิตดีที่สุด มอนสเตอร์เลเวลใกล้เคียงอื่นๆ เทียบไม่ได้เลย แวมไพร์สายเลือดแท้พิเศษแข็งแกร่งกว่าแวมไพร์ทั่วไปมาก ในไม่ช้าพรศักดิ์สิทธิ์และพรศักดิ์สิทธิ์ก็จางหายไปและมานาของเขาก็หมดลงเขายิ้มเมื่อรู้ว่าแวมไพร์อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน อีกครั้งที่ฉันจะฆ่าแก ไอ้โง่ วีเดอวิ่งไปตามกำแพงและตะโกน รักษาเวทมนต์ป้องกันบับ ตกลงข้าจะทำ อันเวนรอนออกมาจากที่ซ้อน ฟื้นฟูพลังชีวิตของวีเดและให้บับต่างๆ แก่เขา ตอนนี้สถานการณ์กลับกันแล้ว วีดิยิ้มเมื่อเห็นใบหน้าของแวมไพร์ที่งุนงงอยู่ตรงหน้าเขา เขาไม่ลืมว่ามอนสเตอร์ตัวนี้เคยฆ่าเขามาก่อน คราวหน้าฉันจะจัดการแกให้ได้ หมอกมายา แวมไพร์ใช้ทักษะของมันเมื่อรู้ว่าเสียเปรียบ กลายเป็นหมอกเพื่อหนี มันเป็นทักษะเฉพาะของแวมไพร์ในการทะลุกำแพงหรือวัตถุโดยไม่ถูกจับได้ ร่างของแวมไพร์กลายเป็นหมอกควัน หมอกควันกระจายไปทั่ว แทนที่จะรวมตัวกันอยู่ที่เดียว หมอกควันเริ่มบิดตัวเพื่อหนี แต่วีดึกไม่พลาดที่จะจัดการมันให้เสร็จ ใบมีดสลัก ด้วยทักษะใบมีดสลัก มันเป็นไปได้ที่จะโจมตีวิญญาณของมอนสเตอร์โดยตรง คูอา แวมไพร์ที่กลายเป็นหมอกถูกต้อนรับด้วยใบมีดสลัก ด้วยความช่วยเหลือของอันเวนบนวีซิจึงสามารถมีความสุขกับการแก้แค้นได้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วีตุดเริ่มล่าสัตว์บนภูเขาและที่ราบในภูมิภาคในเวลากลางคืน และกลับมาที่หมู่บ้านในเวลากลางวัน ในเวลากลางคืน โดยทักษะติดตัวของลูนัสสตอปและแต่ของเขาเพิ่มขึ้น 30%ทักษะที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทั้งหมด รวมถึงทักษะการแกะสลักและสแตศิลปะก็ดีขึ้น สำหรับคนอื่นๆ การล่าสัตว์เป็นงานหนัก แต่จะมีความหมายอื่นได้อย่างไร วีได้แข็งแกร่งขึ้น แต่ในเวลากลางคืนมอนสเตอร์ก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน บ่อยครั้งแข็งแกร่งขึ้นกว่า 50%อย่างไรก็ตาม อัตราการ drop ไอเทมและค่าประสบการณ์ก็เพิ่มขึ้น มอนสเตอร์จำนวนมากซุ่มซ่อนอยู่เป็นกลุ่มเช่นหมาป่า แต่บางตัวมักจะอยู่คนเดียว ดังนั้นเขาจึงสามารถล่ามอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งกว่าได้ แต่ตอนนี้เขาสามารถ level up ได้อย่างสบายๆ ด้วยความช่วยเหลือของอันเวนบอล โดยการฆ่าแวมไพร์ในเวลากลางคืนแม้ว่าจะมีภาระเพิ่มขึ้น วีจุดระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะความปลอดภัยไม่ได้รับการรับประกัน เรียกอัศวินแห่งความตาย แวนฮอก อัศวินแห่งความตาย แวนฮอก เขาถูกเรียกมาเข้าร่วมการต่อสู้ วีได้ฆ่าอัศวินแห่งความตายมาแล้วหลายร้อยครั้งโดยไม่มีปัญหาใดๆ และตอนนี้เขาก็อยู่ภายใต้คำสั่งของเขา สิ่งนี้เพิ่มความคุ้นเคยของเขากับมัน ชัยชนะแบบตัวต่อตัวที่ยุติธรรม เขาไม่ชอบมัน วีจะต่อสู้กับแวมไพร์และหมาป่าชั่วร้ายในขณะที่แวนฮอกเพิ่มเลเวลด้วยการดูดประสบการณ์ ขณะที่เขากำลังคุ้มกันอันเวนบอลเขาก็พูดว่า ท่านอาจารย์ เลเวลของข้าเพิ่มขึ้น บางครั้งแวนฮอกก็จะบอกเขาอย่างสุภาพ แวนฮอก ลูกน้องของวีติกำลังแข็งแกร่งขึ้น เขากำลังเติบโตผ่านการล่าสัตว์ อืม วีถึงมองไปที่แวนฮอกด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจ ทุกครั้งที่อัศวินแห่งความตายฆ่า มันจะได้รับประสบการณ์ของมันเอง แต่ทุกครั้งที่วีได้ล่าสัตว์คนเดียว 20%ของประสบการณ์ทั้งหมดจะไปที่แวนฮอก นั่นคือข้อตกลงในการเรียกและมันจะดำเนินต่อไปจนกว่าสัญญาจะสิ้นสุดลง ไอตัวดูดเลือด แต่เขาปฏิเสธไม่ได้ว่ามันช่วยในการต่อสู้ได้มาก ด้วยความช่วยเหลือของแวนฮอก การล่าแวมไพร์จึงง่ายขึ้นมาก การมีอีกคนหนึ่งสร้างความแตกต่างอย่างมากในการต่อสู้จริง ความเสียหายและเกราะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า วีโดปลอดภัยขึ้นเนื่องจากเขาไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเมื่อเขามีอัศวินแห่งความตายเป็นแท้งใช้เวลาล่าแวมไพร์น้อยลงครึ่งหนึ่ง และเขาได้รับความเสียหายเพียง1 ใน 4แวมไพร์ที่เดินเตร็ดเตร่ในเมืองมีประมาณ 300 ตัว พาแวมไพร์สายเลือดแท้มี 1,000 ตัวที่เหลืออยู่ในปราสาทดำขนาดใหญ่ วีจะจัดการแวมไพร์ทีละตัวจำนวน 49 ตัวพอดี จากนั้นทุกอย่างก็เริ่มเคลื่อนไหว ระดับทั่วไปของแวมไพร์สายเลือดแท้ที่เกิดใหม่และตายไปแล้วครั้งหนึ่งคือ 250 ความชำนาญดาบถึงเลเวล10และเปลี่ยนเป็นความชำนาญดาบระดับกลางแล้ว ความเสียหายด้วยดาบเพิ่มขึ้น 50% ความชำนาญดาบระดับกลางเพิ่มความเสียหาย 7% ทุกครั้งที่ทักษะเพิ่มขึ้น ค่ามานาของทักษะโจมตีลดลงครึ่งหนึ่ง ค่า stat เพิ่มขึ้น 2 ความเศร้าของช่างแกะสลัก เนื่องจากพวกเขาไม่มีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธ การเติบโตของ stat จากการบรรลุความชำนาญดาบระดับกลางจึงต่ำกว่า อย่างไรก็ตาม ในฐานะช่างแกะสลัก เขาสามารถพัฒนาความชำนาญดาบไปถึงระดับกลางได้ ผลลัพธ์ที่ได้มานั้นเต็มไปด้วยน้ำตาอย่างแท้จริง และหลังจากนั้นไม่กี่วัน อีกหนึ่งทักษะก็ถึงระดับกลาง ใบมีดสลักถึงเลเวล10และจะเปลี่ยนเป็นใบมีดสลักระดับกลาง สีจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เมื่อใช้ใบมีดสลัก ตอนนี้คุณสามารถสร้างรูปปั้นขนาดมหึมาได้แล้ว การป้องกันของศัตรู